โอเคทุกคนสวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวโอมจะพาทุกคนไปดูว่าอีกร้านที่โอมทำงานที่ร้านอาหารไทยอ่ะเป็นยังไงคือโอมไม่เคยอัปเดตทุกคนว่าโอมทำงานร้านอาหารไทยอยู่ร้านนี้ใช่ป่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้จะพาไปดูว่า หนึ่งวันในร้านอาหารไทยทำอะไรบ้างนะตอนนี้เรากำลัง รอรถบัสอยู่นะครับทุกคน นี่ คือโอมเช็คในโทรศัพท์อ่ะมันบอกว่า คือมันจะมาตอน ไหนวะ 9:45 ตอนนี้ 44 แล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึงก็น่าจะมาละคือตอนนี้ที่แวนคูเวอร์อากาศโคตรดีอ่ะแบบว่าแดดออกแล้วก็ไม่หนาวมากนะมันแบบแค่ hoodie ตัวเดียวก็อยู่แล้วอ่ะ บัส late ว่ะ ไม่มาเลย มาละ ไปครับ โอเคถึงแล้วครับทุกคน เราจะเดินไปเข้า หลังร้านนะ เพราะว่าข้างหน้าร้านยังไม่เปิดตอนนี้ครับทุกคนคือ อันนี้คือถนน ซึ่งเช้ามากตอนนี้ประมาณ 9:50 โอเข้ามาประมาณ 10:15 คือย่านเนี้ยคือโอว่าผมชอบเพราะว่าแบบว่า บรรยากาศมันดีแล้วก็แบบว่าส่วนใหญ่คืออย่างที่ทุกคนรู้อะว่าคือ ที่โอมอยู่คือริชมอนด์ใช่ไหมแล้วก็จะเจอแต่แบบว่า คนจีนหรือว่าคนเอเชียเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าแถวเนี้ยชื่อจะเป็นแบบว่า ฝรั่งผิวขาวแล้วก็เป็นแบบจะมีพวกแขกขาวแบบ เปอร์เซียนหรืออะไรเงี้ยจะอยู่แถวนี้กันเยอะนะครับ ร้านอาหารที่โอมจะไปทำเนี่ยชื่อว่าร้านสวัสดีนะครับแล้วก็ จริงๆอ่ะโอม ไม่รู้จักร้านนี้มาก่อนแล้วก็ วันนั้นนะเหมือนกับ มีคนแนะนำว่าร้านนี้อร่อยแล้วก็เลยมากินกับ พวกอีฟพวกพี่จินพี่โอปออะไรเงี้ย แต่พอมากินแล้วก็โหเฮ้ยทำไมเราไม่เคยเจอ ร้านอาหารไทยร้านนี้มาก่อนเลยรสชาติแบบว่าไทยมากแล้วก็ชอบแล้วก็มีวันหนึ่งก็คือเข้า Facebook แล้วก็เห็นว่าเฮ้ยเขารับสมัครคนอยู่ผมก็เลย เราติดต่อมาก็คือได้เข้า มาทำงาน แต่จริงๆก็คือมี พี่เคนอ่ะที่ร้านอาหารที่เราจะไปเจอเนี่ย เขาเป็นเชฟแล้วเขาก็แนะนำให้ เพื่อที่จะสมัครเข้าทำงานอะไรเงี้ย โอเค ตอนนี้นะครับเราก็กำลัง เดินเข้ามาหลังร้าน ดูดิทุกคนอากาศโคตรดีอะแดด โอเคเรามาถึงหลังร้านแล้วครับ อันนี้เป็นหลังร้าน ไม่รู้มีคนมาพี่เคนน่าจะมา เฮ้ย น้องบอลสวัสดีครับวันนี้ถ่ายคลิป พี่เคนสวัสดีครับ ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วครับ
มาแล้ว เอาลุงบอลซะแล้ว โอเค
สวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับเฮ้ยถ่าย
สวัสดีครับ
vlog
วันนี้ถ่าย vlog ครับ
ถ่าย vlog เฉย
Vlog and shit. We out here working every day, bro. Hustle never stop. Fuck time out. We out here 9 in the morning.
ไปอัตโนมัติ
With the camera, we acting different for real.
โหมันไม่ต้อง action เลย
เห็นกล้องปุ๊บ energy ว่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดแล้วเราเข้างานละ ไปพร้อม โอเคพร้อมแล้วครับผมทุกคน เดี๋ยวขอกินกัน วันนี้มีกล้องมาด้วย โอเค ลุยโลด โอเคครับทุกคนก็มาถึงเราก็ต้องเริ่มตอนแรกที่แบบว่ามาเตรียมของก่อน มาเตรียมว่าแบบว่า ของแบบเอาของสดเอาพวก ผักอะไรอย่างเงี้ยมาใส่ ให้มันครบนะเดี๋ยวอมไปเตรียมของก่อน ก็เตรียมของตรงเนี้ยให้มันแบบเต็มหมดเนี่ย อันนี้คือโซนของเราวันนี้ โอเคครับ
คืออันเนี้ย
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เตรียม station ของเราเนี่ยเสร็จแล้ว ก็คือจะมี โอเค พร้อม แล้วครับ อันนี้เอาไว้ของทอด อันนี้พี่เคนกำลังทำแกงอยู่นะ พี่เคนทำแกงแดงอยู่ ข้างหน้าก็น่าจะพร้อมแล้ว ออกไปข้างหน้าไหมออกไปข้างหน้า พี่เนตัน Say hi to my yeah <laughs> สวัสดีครับ เออเรียบร้อยครับ โอเคแล้วเรา set up พร้อมแล้ว เดี๋ยวที่เหลือก็คือรอ แล้วนี่คือโอมอะเพิ่งจะมาทำ เรียกว่าไง station เนี้ยได้ไม่นาน นี่พี่เขาก็แบบบอกวิธีการต่างๆเขียนไว้ให้ เพราะแบบว่าต้องแต่ละอันต้องใช้เนื้อสัตว์หรือว่าจำนวนอะไรเท่าไหร่บ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอดูครับ โอเคตอนนี้คือรอ เริ่มงานนะครับ ลูกค้ามาก็คือเริ่มเลย รู้เรื่อง to go ผัดไทยหมู ได้พี่ ของโอมก็คือก็ต้องมา เหมือนกับจัดอาหารแล้วก็ ส่งให้พี่เคนต่อ ป๋า to go ผัดไทยไทยมาเล่นหมู to go 2 ดาว วันนี้ก็คือส่งให้พี่เคนผัดต่อ โอ้ย
เฮ้ยได้ผลเด้อ
สวัสดีครับวันนี้ถ่ายวิดีโอ
ทำไมอ่ะ
แบบว่าลง YouTube
ลงยูทูบ
สวัสดีครับ
ป้าติ๋มนะ
ป้าติ๋วครับ
อาหารเช้าป้าติ๋มค่ะ
สวัสดีเบรคฟาสต์ป้าติ๋วครับ
ไหมคะ
กลับมาที่พี่เคนต่อครับพี่เคนก็เราผัด ไทยครับ ทำไมนะครับอะ ครับ เนี่ยเดี๋ยวกดเสียงได้ปะ
ไฟลุกหน่อยดิเชฟ
เชฟไฟลุกเลย
ไฟลุกหน่อยดิโอ้ลุก
<laughs> ไป พี่เคนเก่งวะเนี่ยเก่งวะเนี่ย เก่งวะเนี่ย เออปกตินะ อันนี้ปกติพี่เคนอยู่แล้วนะ2 ดาวใช่ครับ เสร็จแล้ว to go ครับ โอเค อันนี้เป็นออเดอร์ to go ฮะ ไม่เก่งไม่เก่งวันนี้คือปกติของเขาครับ เออหน้าเดียวอ่ะพี่เคนอ่ะ โคตรหอมอ่ะ เสร็จ โอ้ น่ากินเว้ยเฮ้ย ไปครับ แล้วก็ใส่ bean sprout แล้วก็แครอทเสร็จครับ แล้วพี่เคนก็จะส่งไปข้างหน้า เสร็จแล้ว ปึ๊บส่งให้พี่เนตันต่อ อันนี้เสร็จ ทีนี้ใครเอาต้มยำไก่นะต้มยำไก่แล้วกัน No cilantro ไม่ดาว พี่เล็กครับ ไม่ดาวทั้งคู่ครับ
ไก่ครับ
เขียวเนื้อเขียว ตะไคร้ ผมว่ามีตะไคร้ลืมนิดหน่อย เรียบร้อย ผักยอดเสร็จ เขียวเนื้อครับเขียวไก่ไปยังพี่ยัง อันนี้ลุงบอลชงกาแฟกินนิดหน่อยตอนเช้า
หวานน้อยทุกวัน
หวานน้อยครับ
หวานน้อยครับ อันนี้
คนถ่ายเนี่ยทำไมหล่อจัง
คนถ่ายก็คือคนนี้นั่นเอง
คนเลย
มี spring roll 2ชิ้น4ชิ้นโอเค โอเคยูพีได้ spring roll หนึ่ง เบอร์เกอร์ไข่โอเค tomato ไก่ที่เล็ก allergy garlic onion green onion โอ้ตายแล้ว พี่เคนอันนี้เขามี allergy garlic onion green onion
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเราเปรี้ยว
เอาร้อนๆให้เขาเลย
ออกนำเลยรู้เลยมันต้องออกเป็นสีดำทำไปทำมาสีมันเพี้ยนเลยเนี่ย ผสมให้ป้าจะเพี้ยนเลยมันต้องออกสีดำมากกว่า
เกี๊ยวกรอบ เดี๋ยวทุกคนตอนนี้ก็คือ last call ตอนเช้าแล้ว แต่โอมยังไม่ได้อธิบายว่าโอมต้องทำอะไรบ้างวันที่โอมมาทำงานนะก็คือ เหมือนกับว่าพอมีออเดอร์มาจากตรงนี้ใช่ปะ มันก็จะปริ้นออกมาแล้วก็เราก็จะมาจัดอาหารตรงนี้ว่าแบบว่าออเดอร์นี้มีอะไรมาบ้างแล้วก็เนี่ย มีไก่กุ้งปลาหมึกหมูอะไรเงี้ยอยู่นี่หมดเลย แล้วก็พวกแบบเครื่องเคียงอาหารไทยอะไรเงี้ย พอทำเสร็จปุ๊บเราก็ส่งจานเนี้ย ต่อไปให้เชฟเขาผัดอาหารเนี้ย พอเชฟผัดอาหารเสร็จปุ๊บ ก็จะมาใส่จานแล้วก็ ออกไป เท่านี้เองของโอมมีแค่นี้ แต่ที่ยากของงานตอนนี้โอมว่าน่าจะเป็น พวกแบบเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมอะถ้าสมมติมันไม่พร้อมขึ้นมาอย่างเงี้ย มันก็จะ เสียเวลาตอนแบบตอนหน้างานจริงๆแล้วมันจะเสียเวลาในการเตรียมอาหารเตรียมของอะไรเงี้ย เท่านี้เลยที่เราทำงานตอนนี้ใช่ไหมพี่เคน
อะไรนะ
เปล่าบอกว่าใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
เออถูกต้องนั่นแหละ ตอนนี้ก็ลาพอแล้วก็คือก็ทยอยเก็บของแล้วเดี๋ยวก็ทยอยเก็บของแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวเขาก็คือ ทุกคนก็จะมีอาหารคนละหนึ่งจานแล้วก็ กินตอนพักกลางวันกัน เท่านั้นครับ ปลาสับรสได้ครับโอ้เหมือนจะยังไม่ last call นะ โอเคครับตอนนี้ ปิดร้านตอนเช้าเสร็จแล้วเราก็ออกแล้ว
เธอรักเขา
เฮ้ยไปร้องเพลงกันแล้ว
รู้ไหมฉันขออิจฉา
ของเขา
ที่ เธอมีแต่เขา
เอาก่อนละกัน พี่ยังล็อกเอายัง
ยัง
ขอเอาก่อน
อะไรฮะ
เรียบร้อย
หมดแล้วฮะ
อันนี้คือกินอะไรครับหน่อไม้
เติมหมดแล้ว หน่อไม้ทำไมดูเผ็ดจังวะ
พี่แกกินผัดหน่อไม้ ก็ใส่พริกไปกี่เม็ดอะ
ผัดเผ็ดด้วยหมดแล้ว
ผัดเผ็ด
ไปไหนวันนี้มีแต่ A minor
โอเค นี่เราพักวันแล้วเดี๋ยวเรากินข้าวเดี๋ยวเราค่อยไปต่อตอนเย็นอีกที นะครับทุกคน โอเคครับตอนนี้กำลังจะเริ่ม งานตอนเย็นละเดี๋ยวเราขอกินก่อน เราก็ถ่ายกับพี่โจ้ เรียบร้อย ไปแล้ว ผัดได้เมื่อเช้ายังผัดอยู่เลย
หู
อันนี้นัดก็คือกำลัง train เป็นเชฟนะครับวันนี้นัดจะผัด
มันมีมันผัดได้ว่าผัดแต่งรสชาติสวัสดีได้เปล่ามันผัดทุกผัดได้ เดี๋ยวเข้าไป
ตอนนี้พี่นัท
พี่นัทว่าอยากรู้ยี่มั่นใจผัดอะไรที่ผัดนั่นได้วันนี้ไง
ผัดได้แล้วพี่นัทเมื่อเช้านัทก็ผัดอยู่
รู้
What's up man?
Hey, what's up, bro? Yo, bro, is YouTuber now?
YouTuber, yeah? <laughs> นี่ครับทุกคนเราก็จะจัดไว้แบบนี้ ต่อที่คุยกับกล้องคุยกับกล้องคุยกับกล้อง เราก็จัดไว้แบบนี้ แล้วเราก็ส่งไปให้นัททำต่อแล้วก็พี่นัท
ข้าวเหนียวไก่
หนังร้อนนะครับ ร้อนมากระวัง ทำแบบนี้พี่ครับทำแบบนี้พี่บอก
เรียบร้อยครับ โอเค เสร็จแล้ว ครับทุกคนตอนนี้เวลา 4 ทุ่มแล้วเราก็เคลียร์ station ทุกอย่าง แล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็เสร็จเรียบร้อย อันนี้เราก็ได้ข้าวไปกิน ครับ ผัดไทย โอเคของเอาเลย เรียบร้อยครับ จบครับวันนี้ อุ้ย ยังไงกันบ้างครับทุกคน ชอบไหมคลิปนี้หรือว่ายังไง คอมเมนต์บอกหน่อยนะทุกคน เฮ้ย
แล้วอะไรนะ
อันนี้คือส่งท้ายเหรอ
สวัสดีครับ
มีคนนี้แก้วกับพี่ครับ
หมดสภาพค่ะ
หมดสภาพพี่เล ไปแล้วครับทุกคน ไปกันหมดแล้วเหรอ ไปละไปครับทุกคน